ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเสียถีนักข่าวนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีนะจะพามาดูที่สวยๆหนึ่งแปลงข้างหน้าเนี่ยตรงไปเนี่ยจังหวัดลบบุรีแค่3กิโลเองดูรถดิครับกำลังวิ่งกันเต็มไปห,หมดเลยนะครับไม่ขาดสายอง,ง่ายๆเส้นนี้นะใจเย็นๆเดี๋ยวผมพาไปดูที่สวยๆนะครับอยู่ข้างหลังผมนี่แหละอันนี้ผมข้ามมาอันนี้คือคลองนะเนี่ยนนคลองน้ําแต่น้ำเขายังไม่ปล่อยนะครับตรงไปแค่กิโลเดียวเป็นเส้นทางก่อสร้างรถไฟรางคู่ลอยฟ้านะ รถไฟนะครับรางคู่แล้วก็ลอยฟ้าอีกแค่ประมาณเนี่ยกิโลเดียวก็ถึงนะครับตรงข้ามนี่เรียกว่าวัดยางนรันงสีนะครับอาเภอเมืองนะครับจังหวัดลบบุรีตรงไปที่จังหวัดลบบุรีนะแต่ถ้ามาทางนี้เนี่ยไปทางนี้ไปกรุงเทพนะครับไปกรุงเทพไปสายเอเชียทีนี้ที่ที่ผมจะพามาชมเนี่ยนะนี่มันอยู่ตรงนี้เนี่ที่โล่งนี่เลยใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูแบบให้ละเอียดนะนะเจ็ดไล่นะครับเจ็ดไล่ฉน,ะนดทคุดแดงเวยนะเป็นฉนดสมัยนั่นแหละรัชกาลที่ 6-7อะไรนู่นเลยอ่ะนะสมัยเก่าพวกง่ายๆนะครับแต่เป็นคูดแดงนะครับเป็นถนดถูกต้องตามกฎหมายนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึงผมพยายามใช้ดูนะว่ารถเขาเยอะจริงๆนะครับเลยไปนี่ก็เข้าตัวเมืองนี่ก็ถนนก็โอเคนะเส้นทางรมนาคมสะดวกสบายนะครับแปลงที่ผมจะพามาชมเนี่ยเไร่ขายยกแปลงก่อนนะ4.75ล้านอ่า4.75ล้านเป็นดินที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับมีข้อดีข้อเสียนะครับอ่าเดี๋ยวดูก่อน ที่เห็นเนี่ยที่ที่ว่างทั้งหมดอ่ะง่ายๆจากเนี่ยจากต้นมะพร้าวเนี่ยที่ก็ตัดไปแล้วเนี่ยนะตรงไปเลยนะครับอีก200กว่าเมตรนะครับฝั่งนี้ก็ไปจบบ้านหลังนี้เลยเนี่ยบ้านหลังใหญ่เนี่ยแต่บ้านนี้ไม่ได้อยู่ในที่เรานะเนี่ยบ้านหลังใหญ่เนี่ยหน้ากว้างนี่ก็ประมาณตกประมาณ60เมตรได้เนี่ยหน้ากว้างเนี่ยนะหกเมตรนะครับลึกนี่ก็200กว่าเกือบ300อ่ะเพราะมัน7ไรใช่ไหมล่ะที่เห็นโล่งนี่ทั้งหมดเลยที่ของเราเอาง่ายๆ เดี๋ยวผมให้ดูกันนะมีเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านหลังใหญ่หลายหลังเนี่ยนะฮะทีนี้จุดเสียก่อนนะอันนี้มันดีคือมันอยู่ในแหล่งคม,มนาคมนะครับชุมชนไฟฟ้ามีอยู่แล้วประปามีอยู่แล้วตรงเนี้ยมันต่ากว่าถนนตรงนี้หน่อยนึงนะครับก็ประมาณสักเมตรกว่าๆแต่ก็มีทางลงให้อ่าเนี่ยเห็นไหมที่เหลือไม่ได้มีอะไรที่มีปัญหาเลยฝั่งนู้นนะการคม,มนาคมนี่อย่างที่เห็นนะรถขวักไขวเลยอะ มีไฟทางตลอดนะครับแล้วก็ใกล้จังหวัดลบบุรีขับรถ5นาทีก็ถึงนะครับไปกรุงเทพก็ประมาณสักร้อยร้อยสามสิบกิโลประมาณนะขับรถก็จะมาประมาณสองชั่วโมงเลยกันเนี่ยนะครับอันนี้ดูง่ายๆก่อนนะทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนหันหน้านะจากที่ผมยืนเนี่ยไปถึงตรงนู้นนะที่หลวงนะที่หลวงที่เขาเว้นว่าไว้เยอะเนี่ยตรงนี้เดีย๋ยวจะงงว่าเอ๊ะตรงนี้เป็นที่ใครก็ที่หลวงง่ายๆนะฮะตรงนี้มันจะเป็นเนี่ยจากตรงเนี้ยคือที่เราอะง่ายฝั่งเนี้คือที่เราอันนี้คือที่หลวงนะครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ที่หลวงง่ายๆอ่ะครับทีนี้หันหน้าจากในที่เราเนี่ยออกไปตรงเนี้ยตะวันตกครับตะวันตกผมรีวิววันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับแดดแรงมากวันนี้วันอะไรนะเกิดสุริยคาเหรอเนี่ยอันนี้เขตที่หลวงหมดเลยนะครับเดินดูอีกรอบหนึ่งข้างหน้านะครับข้างในมันไม่มีอะไรนะครับมันไม่ได้ต่ำมากหรอกมาถมขุดบ่อนะเอาดินมาถมได้สบายสบายทีนี้จุดขายเนี่ยผมบอกอย่างนี้แปลงเนี่ยนะ ไฟฟ้ามีอยู่แล้วล่ะแปลงนี้คือมันติดทางที่มันกำลังจะเจริญท่านดูรถเอาละกันนะครับฝั่งนู้นนะผมเรียกว่า,าฝั่งนู้นละกันอ่าเยอะหรือเปล่าล่ะอ่ารถจริงๆนะครับแล้วดูจํานวนบ้านเรือนเอาตรงข้ามเนี่ยนะนี่มีร้านค้านค้าเยอะเลยนี่เป็นวัดด้วยนะเป็นโรงเรียนด้วยนะครับตรงไปเนี่ยเป็นโรงเรียนมัธยมใหญ่ๆอยู่หลายโรงเรียนโรงเรียนวิทยาศึกษาเป็นโรงเรียนใหญ่ของลพบุรีก็อีกสักสองกิโลตรงไปนะัข้ามสะพานนะ ข้ามสะพานมันมีสะพานข้าเป็นสะพานคอนกรีตนะครับส่วนตรงมาตรงเนี้ยก็มีโรงเรียนโรงเรียนใหญ่อีกเป็นระดับมัธยมนะครับโรงเรียนโรงตาวิทยาคมนะครับหลายหลายหลายโรงเรียนแล้วกันนะครับเส้นนี้นะอันนี้กำลังจะบอกของเรานี่สุดเขตคอนกรีตพอดีเลยไปนี่ก็เป็นลูกหลังละนะอันนี้อันนี้ชัดเจนนะครับไม่มีอะไรงงเนาะดูไฟทางฝั่งนู้นดิเพุกภาพไปเดี๋ยวเราไปเดินดูอีกน,นิดนึงถ้ามองไปอย่างเงี้ยนะมันจะต่ําประมาณสัก2เมตร นะครับประมาณนะแต่ไม่ใช่ที่เหวนะครับที่ปกติลองดูข้างๆดิเขาเป็นอย่างนี้กันหมดนะฮะแล้วเ็าก็ปลูกบ้านบุกเรือนกันนะครับสนใจแปลงนี้นัดหมายล่วงหน้า1วันนะนัดหมายล่วงหน้า1วัน098 3 8 7 5 209นะครับ098 3875 209พยายามนัดล่วงหน้า1วันนะครับไม่นัดเรามาเดินดุ่มๆผมบอกที่ละเอียดไม่ดีนะครับต้องให้เกียรติเจ้าของด้วยนะครับไม่ใช่วันนึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปรบกวนให้เกียรติกันนิดนึงก็คือนัดหมายกันก่อนก่่อนนเข้าาามมมับ,บงทีีดดูไ ใครไปใครมาบางทีเขาไม่รู้เราต้องบอกกล่าวเขาก่อนนะครับอะไปเดี๋ยวพาดูในระดับหนึ่งก่อนคร่าวๆดินเป็นดินร้วนน้ําตาลนะดินล่วนน้าตาล,นะล,นนตาลจบเขตรั้วน่เลยบ้านหลังเนี้ยเขาอยู่ติดเขตรั้วพอดีนะครับอยู่ติดเขตพอดีเลยท่านมาสร้างบ้านหลังอย่างนี้ยังได้เลยเนี่ยท่านสร้างตรงข้างหน้าเนี่ยแล้วข้างหลังท่านก็ทาสวนเนี่ยเหลือเฟือเจ็ดไร่สี่จุดเจ็ดห้าล้านนะครับราคาลดได้ไม่เยอะนะครับ ฉนดชุดแดงแล้วก็ค่าโอนค่ารางวัดเดี๋ยวเจ้าของออกให้ครับอันนี้เขายังไม่ได้ปลูกอะไรนะเจ้าของต้องการใช้เงินนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าผมบอกว่าต้องการใช้เงินแล้วท่านจะมากดราคาให้ถูกที่สุดคือหลายๆท่านไปติดนิสัยไงถ้าเจ้าของบอกว่าขายด่วนเงินร้อนต้องการเท่งเงินนิดเอาละเขาจังหวะกูแล้วกูกดราคาสุดๆอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะครับคือเขาขายเพราะว่าคนในครอบครัวเขาป่วยนะครับคนครอบครัวได้ป่วยเอาเงินไปรักษา นะครับพูดกันอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ไม่อยากให้ใช้ตรงเนี้ยเป็นโอกาสอะโอกาสที่ท่านจะกดราคามันไม่ใช่นะครับดูความเป็นจริงดูจังหวะคนนะครับคนล้มอย่าไปข้ามคนล้มอย่าไปซ้ําครับอันนี้เป็นล่องน้านะฮะล่องน้ําตรงนี้ไม่ได้อยู่ในเขตเราส่วนข้างๆเนี่ยเขาก็ปลูกป่าชะอมเนี่ยเป็นต้นชะอมทั้งหมดผมยืนอยู่ตรงเนี้ยอะดูนะให้ดูรถนะครับเห็นไหมฮะ เลยไปขวามืออย่างที่บอกประมาณไม่ถึงกิโลไปสีแยกใหญ่เลยนะเขาเรียกว่าสีแยกพกต้นโอ้โหอันนั้นกาลังก่อสร้างรถไฟลอยฟ้านะรถติดเพียบเลยครับอันนี้เขาปลูกชะอมปลูกข้าวโพดนะอันนี้มะม,ม,ม่วงมะม่วงเมล็ดนะพวกนี้นะฮะเนี่ยดูแล้วกันอ่าตรงนั้นก็เป็นแนวมะพร้าวไปเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับขอบเขตมันก็เป็นประมาณเนี้นะ ลองดูนะครับเผื่อหลายๆท่านชอบเป็นแค่ทางเลือกเท่านั้นแหละครับไม่ได้ว,ว่าแปลงนี้ดีที่สุดแต่ผมมองคือมันอยู่ในแหล่งที่กําลังจะเญนนะครับผมเดินดิดนย่บย่บ,บ,บเลยนะเพราะดินมันฟูเขาไถาไว้นะครับอ่ะเนี่ยฮะยันสุดเขตข้างหลังเลยบางทีมันหลอกตานะที่มันกว้างมากนะครับหกสิบกว่าเมตรนะเนี่ยมันกว้างนะครับดูดิมันกว้างไหมล่ะเดินเหมือนเดินเดิน แคบแคบัะจริงๆไม่ใช่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ยันสุดเขตนะครับนกเพียบเลยเนี่ยให้ดูบรรยากาศท่านมาทําสวนได้นะข้างๆเขาก็ปลูกกล้วยนะปลูกกล้วยปลูกอะไรของเขาอะนะฮะสะเปเรเลเต็ไมไปหมดอะนะอันนี้ก็เป็นข้าวโพดอย่างที่บอกนะครับน้ำปี54ไม่ต้องกลัวครับไม่เหลือครับ54นะท่วมครับ ที่ไหนก็เอาไม่อยู่ครับท่วมจริงๆแต่ปีปกติไม่ท่วมครับอ่ะไปไอตรงนี้ที่มันสูงเพราะมันเป็นคันเขาคันไปขุดคันไว้เพราะว่าเขาขุดร่องตรงนี้ไงขุดร่องแล้วมาทําเป็นคันดินไว้แปลงนี้ต้องลางวัดก่อนนะครับเห็นฉนดแบบเก่าๆนี่อย่าไปตกใจว่าฉนดนปลอมนะบางทีบางฉนดนี่ไม่ได้เปลี่ยนมือนะฮะเก่ากึ่งก็มีนะครับหลายๆท่านนี่อนุรักษ์ของเก่านะฉนดเก่านี่เก็บไว้ให้ดีแล้วกันครับเนี่ย โอเคไหมล่ะดูดินเราดิดินปกตินะครับพื้นที่ปกตินะครับเดี๋ยวเห็นว่าผมที่ยืนเนี่ยสูงตรงนี้ต่าเดี๋ยวจะไม่มองว่าขุดดินขายอีกไม่ใช่นะครับตรงนี้มันสูงนะครับเพราะว่าเขาขุดล่องน้าแล้วเอามาถมนะครับล่องน้ํานี่ไม่ใช่เขตเรานะครับเป็นเขตของข้างๆอ่เดี๋ยวผมหมุนตัวนิดนึงอท่านมองไปดิท่านเห็นบ้านหลายหลังไหมล่ะ ดูความจเจริญนะลวกันแต่ป่ามันบงังเนี่ยครับเห็นไหมฮะอ่ะปเนี่ยจะมีเสาประคองเขตตลอดเวลาเสาด้านข้างอะนะครับยันท่านท้ายอะฮะหัวก็ท้ายเท่ากันนะครับหัวก็ท้ายเท่ากันหมดดินอย่างนี้ผมก็มันโอเคนะ ข้อเสียคือมันต่ากว่าถนนแค่นั้นแหละแต่ผมว่ามันเป็นสภาวะที่ปกติอะครับถนนมันมาที่หลังที่พื้นที่มันอยู่ดั้งเดิมไงธรรมดาครับเขาไม่ได้สร้างถนนแล้วก็มาถมดินให้ในที่สักที่ไหนแล้วใช่ไหมละ่ะก็สร้างถนนเ,เขาก็ถมถนนไปะนะครับถ้าใครมั่นใจดูคลิปมาจำสองหมื่นก็ได้นะสิบห้าวันะนะครับสิบห้าวันไม่เอาก็กหลุดไปกระแกนนั้นเองครับหรือจะมาชมก่อนแล้วมาจําก็แล้วแต่นะครับเนี่ยเห็นไหมท่านเห็นไหม เขามีหลักป,ประคองอะ่ะหลักเขตอะ่ะบอกขอบเขตตลอดเวลานะครับอ่ะตรงมายันด้านท้ายเลยอะ่ะกล้องจะสั่นหน่อยนะเพราะว่าเห็นอย่างนี้เดินยากนะครับเดินยากเพราะว่าดินมันฟูงไงคำว่าดินฟูนี่ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะนะคือดินมันไม่ได้แน่นอะ่ะเอามือกำออกมานี่ก็คือล้วนซุยอะ่ะไม่ใช่ดินทรายนะครับ แถวนี้ไม่มีดินทรายนะครับแปลงนี้ก็ใกล้ตัวจังหวัดเลยอ่ะนะนานๆจะได้มารีวิวที่บ้านเกิดสักทีนึงไม่ค่อยได้มาครับพัดถิ่นไปไปรีวิว,วต่างจังหวัดส่วนใหญ่ะนะครับเนี่ยก็มีเสาปูนตลอดนะถ้าน้ำช่วงน้ำหลากนี่ในร่องนี้ก็มีน้ำนะ มาถึงตรงนี้เน่เน่เน่เนแล้วก็ตีกรอบไปเนี่ยกว้างไหมล่ะเจ็ดไร่นะฮะเนี่ยหมดเนี่ยสี่จุดสี่ห้าล้านไปเดินออกไปพร้อมกันให้ดูข้างหลังอ่าข้างหลังนั่นหมู่บ้านทั้งนั้นแหละครับเรียวกว่าสายรองป่ามันบาง เ,เห็นไหมเขาจะมีหลักบอกตลอดเวลานะครับอะลองดูนะครับใครใครโอเคอะ่ะก็ลองดูแล้วกันนะครับเป็นหนึ่งในทางเลือกของท่านท่านดูดินแล้วกันนะเขายังไม่ได้ปลูกอะไรนะครับไม่รู้ท่านซูมมาน,นะยังเห็นรถอยู่เลยนะวิ่งบนถนนขวักไขว่เลยนะครับอ่ะไปก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับหลาย เกือบล้านคนแล้วที่ติดตามผมบอยเศรษฐินาคราชนะครับขอบคุณมากทุกช่องทางเลยนะครับเนี่ยหลักประคองเขตใครที่ไม่มั่นใจกลัวเราแวงว่าเอามาแล้วน้ําจะทงน้ําจะท่วมอะไรต่างเอาที่ท่านสบายใจแล้วกันนะครับหาข้อมูลเอาแล้วกันนะครับเนี่ยถึงนี่ครับเนี่ยคือขอบเขตเกือบรอบอะครับอ่าเห็นไหมฮะ ชัดเจนนะครับไปเราเดินออกไปสองรยกว่าเมตรนะครับผมขอเดินในที่นะเมื่อกี้เดินคันที่เดินในที่มันเดินยากอยู่หน่อยนึงเพราะว่าดินเขาถ่ายไว้มันเดินยากเนี่ยท่านสบายใจได้ครับมีหลักบอกรอบสี่ด้านเลยเหมือนสนามมวยอะ่ะครบหมดสี่ด้านเดินกันไป ปลูกบ้านได้ปลูกสวนได้สบายสบายอ่ะซูมดินเอาละกันครับท่านต้องลองมาเดินมาสัมผัสดูว่าชอบไม่ชอบอะนะลองมาเดินดูก่อนละกันครับบางทีดูในคลิปมันก็ไม่ได้ให้อะไรมากมายนะฮะดูแค่คร่าวๆนะครับเห็นรถไหมล่ะอ่าเดินไกลๆรถยังไม่หยุดอะครับ เป็นเส้นที่สองเลนก็จริงนะแต่โอ้โหรถเยอะเหลือเกินอนาคตนี่อาจจะขยายนะครับเพราะว่ารอบข้างเขาขยายกันหมดแล้วนะครับท่านอยากรู้ว่าแถวนี้มันจะเริญไม่จริญท่านต้องขับรถนะท่านลองขับรถไปดูเส้นทางก่อสร้างรถไฟรางคู่ลอยฟ้ามันเป็นยังไงนะครับใช้คำาาว่าลอยฟ้านะแต่ไม่ใช่รถไฟฟ้านะไปเดินกันไปเรื่อยๆมะพร้าวนี่ไม่ได้อยู่ในเขตเราน,นะครับบางต้นอยู่บางต้นไม่อยู่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตะวันตกนะครับผมพยายามบอกตะวันตกนะฮะทิศนี้ถ้าใครปลูกบ้านหันหน้าเข้าถนนเนี่ยบ่ายจะร้อนเช้าจะล่มครับหรือจะปลูกขวางก็ได้นะคืออันนี้เป็นทิศเหนืองไงหันหน้าไปทางนี้ก็แล้วแต่ท่านครับแล้วแต่ท่านเลยเดี๋ยวผมพยายามจะเดินเฉียงให้นะท่านจะได้เห็นบรรยากาศถ้าเดินเลาะคันเขตนี่มันก็จะไม่เห็นบ้านหลังใหญ่ไงอยากให้เห็นใกล้มากบางทีมันไม่เห็นนะฮะมันอออกไกลๆบ้าง กะแต่เต,ต้วแพทไปที่ไหนเจอที่นั่นครับผมว่าถ้าคนที่กำลังจะมองแล้วมีครอบครัวใหญ่ๆนะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะเนี่ยบนหลังใหญ่ดูแล้วมันอบอุ่นดีไงมีเพื่อนบ้านเดินยากมากครับนานๆผมจะบ่นมาเดินยากไปเดินขึ้นคันตอนนู้นก่อนท่านต้องมาเดินนะจุดที่ผมยืนเนี่ยท่านลงมาเดินใด้ท้งผืนแล้วท่านจะ คิดว่าผมพูดจริงหรือพูดเล่นไงมันเดินยากพอดีมันมัน,มนฟูเพราะก็ถ่ายไวไงฮะดินมันยังไม่แน่นแต่ถ้ามาเดินบนเนี้ยมันเดินง่ายครับเนี่ยผมพยายามจะเดินออกไกลๆถ้าจะได้เห็นบ้านหลังใหญ่ไงมะพร้าวเนี่ยอยู่ทันเขตล้วกันพูดง่ายๆะนะไปไปส่งกันข้างบนสิบห้านาทีละจริงๆไม่ได้ตั้งใจมารีวิวนะ วันนี้ตั้งใจจะกลับบ้านมาลบบุรีไงฮะก็ <c oughs> เลยผ่านมาเอาซะหน่อยไม่เสียเที่ยวครับจริงๆผมไม่คนลบบุรีนะแต่ไปดวแถวการจันทบุรีสุดพันบุรีอะไรนะแถวนู้นบ่อยสำเนียงเลยออกไปทางนู้นไปแล้วนะฮะเนินๆไปแล้วครับอ่ะเดี๋ยวมีหอบครับ ไอ้ลานข้างยาข้างหน้านี่สีเขียวนี่ของเราหมดเลยนะครับไปเดินออกไปกันมะม่วงนี่ของเราจะจะไม่มีอะไรเนาะเห็นเห็นทั้งหมดไม่มีอะไรบ้านนู้นยังมีคราบน้ําท่วมอยู่เลยประมาณหัวเข่านะแสะดงว่าปีห้าสี่เนี่ยที่บ้านผมชั้นสองนะแต่ที่นี่น่าจะหัวเข่า,าครับเพราะบ้านผมติดแม่น้ําไงติดแม่น้ําม,มันมีข้อดีข้อเสียงไง ข้อดีคือเวลาน้ําไม่ท่วมมันก็ร่มเย็นไงมีใส่น้ํานั่งเล่นนอนเล่นเล่นลน้นําได้นะครับแต่ฤด,ดูน้ําก็ต้องทําใจหน่อยเวลาท่วมกนหนักกว่าคนอื่นเขาอะ่ะมันนึงมีมีมดีมีเสียงะฮะแม่น้ําลูบุรีฝั่งนู้นครับจากนี้ประมาณสักห้ารอยเมตรนะฮะจากขนานถนนเส้นตรงนี้ไปนะครับไปส่งกันข้างบนอีกครัง้งหนึ่งแล้วลองดูที่ว่ารถมันเยอะยังต่อเนื่องอยู่เปล่า เส้นนี้เป็นอีกเส้นนึทงที่ผมวิ่งบ่อยไงผมลยค่อนข้างจะรู้ว่ารถมันเยอะครับกล้องสั่นนะฮะวันนี้ขอบอกเล้ว่ากล้องสัน่นเหตุผลคือผมใช้ใช้รองเท้าแตะรีวิวครับไม่ได้เตรียมตัวมงไงมันเลยยบุยบยบุยบอะฮะไปขึ้นขบวนอีกรอบนึงก็ขออวยพรนะขอให้ทุกท่านที่กำลังจะหาที่ดินอยู่ นะครับที่กําลังก่อร่างสร้างตัวอยู่ตั้งใจนะครับคอยมีความสุขคอยสมปรารถนานะครับอย่าท้อแท้นะครับสักวันนึงก็เป็นวันของเราอ่ะนะนะครับคนขยันนะครับคนตั้งใจได้เปรียบเสมอครับอ่ะหมุนตัวอีกรอบหนึ่งโอเคหมุนตัวเสร็จก็ขึ้นถนนเลยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแปลงนี้เจ็ดไร่นะครับสี่จุดเจ็ดห้าล้านนะครับ ถ้าโอเคก็ลังไว้กันก่อนแล้วที่ไปว่เขาไปโอนที่สำนักง,งานที่ดินนะนะ0983875209 0983875209นะครับ ID ไลน์ผมเปลี่ยนนิดนึงนะเป็น SIBOY เลข8นะครับแค่นี้เอง SIBOY เลข8นะครับตรงเนี้ยเลยไปหน่อยนึงเลยเนี่ยก็ข้ามสะพานได้ละอ่ะนี่คือบรรยากาศข้างนอกมีร้านกาแฟด้วย